ซอยซอยพี่น้องฟังซอย มื้อนี้ข้อยมีแนวสิมาเว้าสู่พวกเจ้าฟัง ได้ฤกษ์งามยามดีมาตรวจสุขภาพกันค่ะ วันนี้มาเจาะเลือด ปกติเป็นคนที่ไม่ตรวจสุขภาพอะไรเลย แต่วันนี้โดนลากมาค่ะ เลขที่ออกไขมันในเลือดสูงมาก ควบคุมอาหารและออกกำลังกายด่วนสาว
ไม่ได้แล้วงดเลยค่ะ
เสียง
เบียร์นี่งดเลย
เสียงไขมันอุดตัน
มื้อนี้ข่อยเลยสิมาหาซื้อแนวลดน้ำหนักเพราะมันแม่นแนวกินที่มีประโยชน์
เดี๋ยวถ้าจะกินอะไรที่มีประโยชน์ต้องกินขนมแบบนี้นะ
ขนมอะไรอะ
ธัญพืช
หรอจริงหรอมันอร่อยไหมจุ๊ก
ไม่เคยกินยี่ห้อนี้
เพราะว่าช่วงนี้พี่ติดขนมอยู่นะอะลองสักอันหนึ่ง
เอาก็ลองว่าหลัง
ป้าดกิโลแคลอรี่มันอยู่พันแคลคนได้จุกบอกไปมันไม่ได้ลดน้ำหนักเลยเนี่ยเขาเอื้อนว่าอะไรอ่ะ
ไม่เพิ่มน้ำหนัก อืม
เอาไปกินกับอ๋อธัญพืช
อะ
เห็นอันอันนั้นไหมเจนเจนี่เทียนนะไหมเขาบอกว่า
ใช่ใช่เขากินอาหารนก
เขาไม่กินอาหารนะเขากินอาหารนกก็คืออันนี้ใช่ไหมเราเอาค่ะก็คือได้หุ่นนี้มา
ใช่ มันนี่กินเขามือเดียว
อ๋อกูมาสั่งแถวบ้านนี้ยังไม่ยางไก่เด้อย่าน
แต่ว่า ระวังเข็มขัด
หูจักอยู่บ่หมูกระทะน่ะไอยางบักตูมเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อว่าแต่ละมื้อดีกินอีหยังแน่เอาไปเท่าใดนี่หก หกหน่วย เอามาอีก มันสิบูดบ่
กับบูดอยู่ขันกินบ่เบิดแล้วนะ เอาคือบ่ต้มเอาขอถามนะ
ฮะบอ
คือบ่ต้มเอง
อย่ามันระเบิดใช้คอนโด
โอ้
น้ำพริกอยู่ไหนวะอ๋อมีอยู่น้ำพริก
ก็มีแจ่วบองไร้สีพักดี
เดี๋ยวบองไรสิพักดี มากับคนจอยมันกับบรูว่าสิหาผ้าเข้าซื้ออย่างล่ะพี่น้องบ่เคยรู้จักหมูกระทะไม่ได้วิ่นไปเรื่อยแล้วนี่ละคนมันสิจอย
อันนี้อ่ะร้อยยี่สิบสองบาทนี่อันใหญ่โพดนี่ละแล้วสิละ
เอา เออแล้วก็ต้องมีผักนิดหน่อยเด้ถ้าเบิ้งแล้วก็นัดเทรนเนอร์เรียบร้อยวันจันทร์นี้ก็คือกลับไปเจอเทรนเนอร์แล้วค่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะงดไปเลยนะแอลกอฮอล์เดี๋ยวเราจะเครียดเราก็ต้องมีกินบ้างอาจจะแบบสัปดาห์ละหนึ่ง
หนึ่งลังใช่ไม่เนียน
นี่สดจากไร่จิตภักดีไม่ใช่และสักบาทละ
ไม่ใช่ ฮะ
นี่ไงผักคอส
หกสิบหกบาท
นี่คือว่านี่จ้ะ
กิโลละ
กันยังหกสิบบาทกันยังแพงแปดสิบหกกันยังแพงอยู่
เอาแปดสิบบาท อันนี้เอาเนี่ยเอาหกสิบหกบาทนี่เอาหกสิบห้าบาทแล้ววะ
เอาเอาเอา ไม่ได้กินหลายปานนั้นหรอกนะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้กินแห้งกว่านั้นหรอกนะ
เราก็สิเตือนพี่น้องนะว่าผู้ใดกินตำบักหุ่งซุมื้อคือข่อยนะ
เอาร้องไห้
มันบ่ดีมันแบบมีโซเดียมหลายแล้วเวลาฉันกินเอ่อส้มตำเนี่ยวันละสองมื้ออุ้ยน้ำลายแตก
เอาลบลบข้างก่อนนะ
กินอย่างนี้ทุกวันแล้วตอนเด็กหน่อยคลอดออกมาปึ๊บอ่ะคลอดออกมายังบ่ตัดโลกเลยก็กินบักพริกแล้ว
โอ
ป้ล่อยเลยเป็นแนวนี้
ส้มตำหมาล่าแล้วเนาะอย่ากินหลายพี่น้อง
แมนแมนต้องงด
นี่เอาอย่าบอกผักสลัดนี่
อย่างละ เบิดเงินละเด็กไปซื้อซ้ำนี่ละอันนี้กระจอยแล้วนี่
อ๋อ เออไป นี่บักกระถิ่นนะ ไม่เคยเอ็นนี่หรอ นี่ยังล่ะนี่
สิเอาซื้อขนมปังไปเฮ็ดแซนด์วิชอะโวคาโดแบบว่าต้องเป็นขนมปังโฮลวีตพร้อมเด้มันจังบ่อ้วน
ขนมปัง อะโวคาโดคาโดคาโด ทำไมมาเอาสีไม่เหมือนกันลองอ่านก่อน
นี่มันดูอันหน้าอร่อยกว่าไง อ๋อแต่ kale kale มัน เออไม่เป็นไรหรอก
นั่น
นี่ไงอะโวคาโดเลือกเป็นไหมคะ
ต้องเอาอันที่มันเละๆที่สุดหรือเปล่าที่นิ่มๆหรือเปล่า
นี่เรา
ไม่รู้อะค่ะ แต่คิดว่า
ปกติกินแต่บักบก บักเขียบอะไรอย่างนี้อะไรอะโวคาโดมันจะ หอยอะ เออว่ะ
อ่ะลองอ่ะลองดูถ้าสมมติว่าเรา
แล้วมันจะไปอันไหนมันกินได้อ่ะ
หยิบแล้วมันไม่นิ่มมากหรือเปล่าหรือว่าหยิบแล้วมันนิ่ม
มันต้องนิ่มๆปะ
ๆอืม
เอออันนี้นิ่ม จักบาทนี่
เอาแกนิ่มโพดหรือเปล่า
แกมันต้องเอาไปชั่งด้วยเหรอเนี่ย
นี่ไงอาศัยอันนี้แล้วก็ให้เขาไปชั่งกิโลค่ะ
บอก อ่ะพี่น้องของห้องกับสิประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวเห็นให้เบิ้งเมนูแหละ ตามไปค่ะมื้ออื่นเช้า